สวัสดีค่ะ กศน.อำเภอทองแสนขัน ขอรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมีนาคม 2564 ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 1 มีนาคม 2564 กศน.อำเภอทองแสนขัน จัดโครงการเสริมสร้างความรู้ห่างไกลโควิด -19 และการทำเจลล้างมือ ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 แห่ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 62 คน เป็นชาย 26 คน หญิง 36 คน วันที่ 3 มีนาคม 2564 จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักศึกษากศน.อำเภอทองแสนขัน ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลทองแสนขัน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 51 คน ชาย 22 คน และหญิง 29 คน วันที่ 7 มีนาคม 2564 ทดสอบวัดระดับความรู้ระดับชาติของนักศึกษาที่จะจบในภาคเรียนที่ 2/2563 ณ โรงเรียนทองแสนขันวิทยา มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 49 คน เป็นชาย 18 คน หญิง 31 คน วันที่ 9 มีนาคม 2564 กศน.อำเภอทองแสนขัน จัดโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยสร้างวินัยนักศึกษา ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลทองแสนขัน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 93 คน เป็นชาย 53 คน และหญิง 40 คน วันที่ 12 มีนาคม 2564 กศน.อำเภอทองแสนขัน จัดโครงการพัฒนาองค์ความรู้องค์กรนักศึกษากศน.อำเภอทองแสนขัน ณ กศน.อำเภอทองแสนขัน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 54 คน เป็นชาย 25 คน หญิง 29 คน วันที่ 18-19 มีนาคม 2564 กศน.อำเภอทองแสนขัน จัดโครงการ 99 สู่ 100 ปี ต่อยอดการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ณ กองร้อยตระเวนชายแดนที่ 316 ตำบลบ้านฝาย อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 60 คน เป็นชาย 38 คน หญิง 22 คน วันที่ 24-25 มีนาคม 2564 กศน.ตำบลบ่อทอง กศน.ตำบลผักขวาง กศน.ตำบลปากคาย และกศน.ตำบลน้ำพี จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมพัฒนาวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักศึกษากศน.อำเภอทองแสนขัน ณ กศน.ตำบลทั้ง 4 ตำบล มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 91 คน เป็นชาย 35 คน หญิง 56 คน วันที่ 31 มีนาคม 2564 กศน.อำเภอทองแสนขัน จัดโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลทองแสนขัน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 93 คน ชาย 53 คน และหญิง 40 คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านทางออนไลน์ ตลอดเดือนมีนาคม 2564 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด บรรณารักษ์และครูกศน.ตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ณ บ้านท่าช้าง บ้านเนินชัย ตำบลบ่อทอง และบ้านปากห้วยสัก บ้านน้ำพี อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ณ พื้นที่อำเภอทองแสนขันทั้ง 4 ตำบล มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 60 คน เป็นชาย 15 คน หญิง 45 คน บรรณารักษ์รับบริจาคหนังสือในพื้นที่อำเภอทองแสนขัน มีผู้เข้าร่วมบริจาคหนังสือจำนวน 20 คน เป็นชาย 8 คน หญิง 12 คน บรรณารักษ์ร่วมกับครูกศน.ตำบล จัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ พื้นที่อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 100 คน เป็นชาย 45 คน หญิง 55 คน งานตามนโยบาย วันที่ 10-11 มีนาคม 2564 ครูอาสาสมัครกศน.จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ กาย จิต สมอง ให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุในการดูแลสุขภาพกาย จิต และสมอง ในพื้นที่ตำบลบ่อทอง ตำบลผักขวาง ตำบลป่าคาย และตำบลน้ำพี มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 110 คน เป็นชาย 29 คน และหญิง 91 คน งานบุคลากร วันที่ 19 มีนาคม 2564 ครูกศน.ตำบล และบรรณารักษ์ เข้าร่วมโครงการ การจัดกิจกรรมอบรมแบบออนไลน์ หลักสูตรการจัดกิจกรรมกศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า วันที่ 22-24 มีนาคม 2564 ครูผู้ช่วย และครูอาสาสมัครกศน.เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การเขียนรายงานการนิเทศ ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ โรงแรมไฟเดย์ งานภาคีเครือข่าย วันที่ 3 มีนาคม 2564 นางสาวพัชรินมาบุญ ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนมีนาคม 2564 ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอทองแสนขัน วันที่ 25 มีนาคม 2564 คณะครูกศน.อำเภอทองแสนขัน ร่วมจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ จังหวัดอุตรดิตถ์ ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หมู่ 9 ตำบลป่าคาย อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ กศน.อำเภอทองแสนขัน ขอจบรายงานผลการดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ